สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำซีรีส์จีนเรื่องพาฝันปั้นรักที่นำแสดงโดย gongjun กับเฉียวซิน เรื่องนี้มี 16 ตอนดูซับไทยได้ที่ ทรูไอดี ใครจะคิดว่าวันหนึ่งศิราณีเน็ตไอดอลอย่างเซียวเซียวต้องมาเป็นผู้ช่วยให้กับนักจิตวิทยาสุดหล่ออย่างหลินเซิน ทั้งที่การคุยกันครั้งแรกของพวกเขาเป็นไปอย่างไม่ดีนัก แต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้ทั้งคู่ต้องมาเจอและใกล้ชิดกัน แล้วจากความไม่ถูกชะตากันก็มากลายเป็นความรัก แต่ทุกอย่างก็ต้องมีบทพิสูจน์ของมัน ภาพเปิดมาที่หลินเซินนักจิตวิทยาพระเอกของเรื่องที่ถูกตำรวจเรียกมาสอบปากคำเกี่ยวกับการหายตัวไปของซุนตงที่ทิ้งบันทึกเอาไว้ ก่อนจะหายตัวไปพร้อมกับรถของเขาหลังจากที่มาปรึกษาปัญหาจิตใจกับพระเอก และจากการตรวจสอบก็พบว่าเขาเป็นคนขายเครื่องตรวจคลื่นหัวใจให้กับแม่ของพระเอกด้วย และมันก็เกิดปัญหาขึ้น จนแม่ของพระเอกต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกผิด ส่วนเซียวเซียวเนตของเราก็เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับซุนตง เพราะฉะนั้นในตอนนี้ทั้งสองคนก็ถูกกักบริเวณห้ามออกจากตัวเมือง แต่เรื่องทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้นเพราะใครคนหนึ่งที่อยากให้พระเอกได้ลิ้มรสชาติของความสูญเสีย เหมือนกับที่นายเอกกำลังถูกจับถ่วงน้ำในตอนนี้ และอีกทางพระเอกก็กำลังหนีจากการถูกตำรวจไล่ล่า ก่อนจะตัดสินใจกระโดดน้ำหนี เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากเมื่อครึ่งปีก่อน ในรายการจังหวะรักมีการเชิญศิราณีเน็ตไอดอลชื่อดังมาเป็นวิทยากร นั่นก็คือนางเอกนั่นเอง เพราะความฮอตของรายการก็ทำให้มีนักศึกษาสาวคู่หนึ่งไม่สนใจฟังการสอนของพระเอก พอพระเอกเห็นเข้าก็เดินเข้ามาใกล้ๆ โดยที่นักศึกษาคู่นั้นไม่รู้ตัว พอรู้ตัวก็ตกใจจนทำโทรศัพท์หล่น เสียงของนางเอกที่กำลังวิเคราะห์ถึงคู่รักในรายการก็ดังขึ้น เธอกำลังวิเคราะห์ภาษากายของคู่รักคู่นั้นว่ายังมีใจให้กันอยู่ คงไม่เลิกราเหมือนอย่างที่กำลังจะมาบอกเลิกกัน แต่สำหรับพระเอกแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้น และเพื่อเป็นการยืนยันความคิดของเขา พระเอกก็ให้เพื่อนช่วยติดต่อดึงเขาเข้าไปร่วมรายการผ่านโทรศัพท์ด้วย แต่แค่เริ่มต้นพระเอกก็วิเคราะห์ตรงกันข้ามกับนางเอกทุกอย่าง แถมยังตำหนิที่เธอให้ข้อมูลผิดพลาดอีก งานนี้เลยกลายเป็นการจับนางเอกมาตบหน้ากลางสี่แยก ทำให้อับอายคนในห้องส่ง โชคดีที่นางเอกพอจะมีไหวพริบพูดเอาตัวรอดมาได้ เธอได้แต่เก็บความสงสัยว่าพระเอกเป็นใครกัน หลังจากเสร็จจากงานวันนี้พระเอกก็แวะมาเยี่ยมแม่ที่นอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ ส่วนทางนางเอกตอนนี้ก็ได้ฮอตสมใจเมื่อมีคนส่งข่าวของเธอมาให้ดูว่ามันกลายเป็นประเด็นร้อนไปแล้ว นางเอกที่ยังไม่อยากสนใจเรื่องนี้เพราะมีงานเร่งรออยู่ เธอได้แต่ส่งข้อความเสียงไปเรียกงานจากเพื่อนของเธอ เหยียนลั่วที่ยังไม่ส่งงานมาให้สักที แล้วเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น คืนนั้นก็ทำให้นางเอกฝันร้าย ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยตามจีบเธอ เข้ามาประกาศต่อหน้าทุกคน ว่านางเอกไม่เคยมีความรัก มีสิทธิ์อะไรถึงได้กล้ามาสอนคนอื่น เช้าวันต่อมานางเอกถึงได้ตื่นมาด้วยสีหน้าที่ดูไม่ดีนัก แล้วเธอก็รีบโทรหาเหยียนลั่วที่ค้างงานมาหลายวันแล้ว ในเมื่อติดต่อไม่ได้เธอก็ตรงดิ่งไปหาเพื่อนที่บ้าน แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ไม่นานนักพ่อแม่ของเหยียนลั่วก็มาถึง พอลูกไม่อยู่แทนที่จะเป็นห่วงกลับตรงไปสำรวจข้าวของเพราะกลัวของหาย ถ้าไม่ใช่เพราะนางเอกกังวลและเป็นห่วงเพื่อนก็คงไม่ยอมไปแจ้งความ แต่ระหว่างที่แจ้งความอยู่เพราะความที่แม่กลัวจะไม่ได้เงินค่าเขียนการ์ตูนของเหยียนลั่วก็คิดจะถอนแจ้งความ แต่เพราะนายเอกยังยืนยันว่าการหายของเพื่อนมันน่าสงสัย พ่อแม่ถึงได้ยอมแจ้งความต่อ นางเอกตัดสินใจกลับมาที่ห้องของเหยียนลั่วอีกครั้งเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม โดยที่นางเอกไม่รู้ว่าไม่นานมานี้เหยียนลั่วเพื่อนของเธอต้องนั่งซ่อนตัวอยู่ในห้องด้วยความหวาดกลัว กับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านนอก และกำลังเคาะประตูเรียกเธออยู่ เมื่อนางเอกมาถึงห้องของเพื่อนแล้วก็เข้าไปเช็คอีเมล แล้วเธอก็เจออีเมลที่บริษัทของพระเอกส่งมานัดหมาย และมันก็ตรงกับวันที่เหยียนลั่วโดนทวงค่าไฟ นางเอกเกิดความสงสัยเพื่อนของเธอทำไมต้องติดต่อกับพระเอก หรือทั้งสองคนมีอะไรกัน หลังจากที่นางเอกค้นหาข้อมูลของพระเอกแล้ว วันต่อมาเธอก็มาปรากฏตัวที่บริษัทของเขา แต่ก็เข้าไปไม่ได้ แล้วบังเอิญมีคนเข้ามาทักคิดว่านางเอกมาสัมภาษณ์งาน นางเอกก็เลยตีเนียนเข้าไปสัมภาษณ์ และเพราะข้อมูลที่เธอเตรียมมาก็ทำให้เศร้าหนิงเพื่อนพระเอกที่เป็นคนสัมภาษณ์ประทับใจ ถึงเธอจะไม่ได้เรียนด้านจิตวิทยามาก่อนก็ตาม จังหวะที่นางเอกกำลังจะกลับเธอก็เห็นพระเอกกำลังยืนคุยอยู่กับตำรวจ ยิ่งตอกย้ำให้เธอสงสัยว่าเขาต้องเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเหยียนลั่ว แล้วทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้ากัน แต่ก่อนที่นางเอกจะเข้าไปทักทายเรื่องที่เธอไม่ใช่คนที่มาสัมภาษณ์ตัวจริงก็ถูกเปิดเผย นางเอกกล้าทำก็กล้ารับ แต่เธอใช้วิธีบอกกับทุกคนว่าจากเรื่องในรายการทำให้เธอยอมรับในความสามารถของพระเอก จนอยากจะเข้ามาขอเรียนรู้งานจากเขา และตั้งตัวเองเป็นแฟนคลับของพระเอกด้วย ด้วยคำพูดที่เวอร์วังของนางเอกทำให้คนรอบข้างเข้าใจว่าเธอมาตามจีบพระเอกซะมากกว่า และเพราะแบบนั้นเพื่อนของพระเอกถึงตัดสินใจรับนางเอกมาทำงาน เผื่อว่าเพื่อนผู้เย็นชาของเขาจะได้มีแฟนกับเขาบ้าง เมื่อนางเอกได้มีโอกาสเข้ามาทำงานแล้ว เธอก็เริ่มถามคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพระเอก โดยแกล้งทำเป็นว่าสนใจเขา และเพราะแบบนั้นก็ทำให้เธอรู้ว่าพระเอกชอบเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน และชอบออกกำลังกายรวมถึงรู้วันเกิดของเขาด้วย วันหนึ่งในขณะที่นางเอกกำลังเอากาแฟมาให้พระเอกที่ห้องทำงาน เธอก็เห็นแฟ้มข้อมูลของเพื่อนเข้าพอดี นางเอกแกล้งทำกาแฟหกเพื่อที่จะหยิบแฟ้มออกจากห้องไป แต่ก็ไม่สำเร็จ แถมยังโดนไล่ให้ออกไปต้อนรับลูกค้าหน้าเคาน์เตอร์แทนอีก แต่การที่ถูกย้ายมาครั้งนี้ก็ทำให้นางเอกได้รู้ว่าเพราะการหายตัวไปของเหยียนลั่วทำให้พระเอกต้องเอาข้อมูลของเหยียนลั่วไปเก็บไว้ในตู้เซฟ แล้วเย็นนั้นหลังเลิกงานทุกคนกลับกันไปหมดแล้วนางเอกก็แอบเข้าไปที่ห้องของพระเอก เพื่อที่จะขโมยแฟ้มนั่น แต่กดรหัสเท่าไหร่ก็ไม่ถูกสักที จนเสียงสัญญาณมันร้องเตือนขึ้นนางเอกยังไม่ทันได้หนีก็เห็นพระเอกที่กลับเข้ามาเพราะลืมของ พอเข้ามาในห้องก็เห็นนางเอกกำลังวุ่นวายอยู่กับหน้าต่าง ที่เธออ้างว่ามาตรวจดูความเรียบร้อยให้ แต่พระเอกมองอย่างไม่อยากจะเชื่อกับพฤติกรรมที่ดูน่าสงสัยของนางเอก ที่ต้องมีอะไรแอบแฝง มาถึงวินาทีนี้แล้วนางเอกก็ใช้วิธียอมรับอย่างแมนๆว่าเธอชอบเขา และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอมาที่นี่ และเพราะรูปถ่ายของเขาบนโต๊ะ เธอถึงได้ทำกาแฟหก ทั้งหมดทั้งมวลก็เพราะเขาทั้งนั้นนางเอกพูดจบก็รีบวิ่งออกจากห้องไปอาเจียน ที่ฝืนใจพูดออกไปแบบนั้น แล้วก็รีบหนีกลับทันที ส่วนพระเอกที่ยังทำหน้าไม่ถูกกับการถูกสารภาพรักครั้งแรกแบบนี้ ก็ได้แต่ตั้งสติ ก่อนจะหยิบบัตรเครดิตที่ลืมไว้ออกไป และเขาก็ไม่ทันสังเกตว่าประตูตู้เซฟปิดไม่สนิท วันต่อมาเนกตามพระเอกมานั่งรถไฟใต้ดินไปสอนที่มหาลัย แต่เพราะคนที่แน่นมากก็ทำให้เธอถูกเบียดจนแทบจะไปซบอกของพระเอกเข้า แล้วจังหวะนั้นนางเอกก็เห็นข่าวว่ามีศพหญิงสาวนิรนามลอยน้ำมา ด้วยความตกใจก็ทำให้เธอรีบออกจากรถไฟไปทันที ทิ้งพระเอกให้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น นางเอกตามมาดูที่เกิดเหตุอย่างหวาดกลัว แต่พอรู้ว่าไม่ใช่เพื่อนของเธอก็โล่งใจ เยนลั่วคือเพื่อนที่นางเอกรู้จักโดยบังเอิญ ในวันที่ไม่มีใครสนใจผลงานของเยนลั่ว แต่นางเอกเลือกที่จะชวนมาทำงานกับเธอด้วย และระหว่างนั้นเองนางเอกก็นึกได้ว่าข้อมูลการสอนทุกอย่างของพระเอกอยู่ที่เธอ ว่าแล้วเธอก็รีบเรียกไปหาพระเอกทันที ส่วนทางพระเอกที่กำลังโมโหที่โดนนางเอกทิ้งงานไปแบบนี้ เขาก็ได้แต่อาศัยความรู้ล้วนๆมาบรรยายให้นักศึกษาฟัง โดยไม่มีตัวอย่างข้อมูลอย่างที่ควรเป็น และกว่านางเอกจะมาถึง พระเอกก็สอนเสร็จแล้ว คืนนั้นบริษัทมาฉลองให้กับพระเอกในฐานะที่การบรรยายผ่านไปอย่างเรียบร้อย แต่พระเอกก็ใช้โอกาสนี้ไล่นางเอกออกต่อหน้าทุกคน นางเอกยอมรับผิด เธอขอโทษด้วยการดื่มเหล้าให้ เพื่อให้พระเอกให้โอกาสเธออีกครั้ง และเพราะเสียงของคนรอบข้างก็ทำให้พระเอกใจอ่อน ขากลับด้วยความที่นางเอกเหมือนจะเมามาก จำที่อยู่ของตัวเองไม่ได้ พระเอกก็รับผิดชอบพาไปพักที่บ้านของเขาก่อน เมื่อพระเอกพานางเอกมานอนพัก ก็โดนเธอสั่งให้ไปหยิบน้ำมาให้ แล้วนางเอกก็อาศัยจังหวะที่พระเอกเผลอแอบย่องเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่ง และในห้องนี้นางเอกก็ได้เจอของขวัญที่เหยียนลั่วเพื่อนของเธอเป็นคนให้ มาถึงตอนนี้แล้วความจริงก็เปิดเผย พอพระเอกรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขา และในวันนัดเพื่อนของนางเอกก็ไม่ได้มา แต่น่าแปลกตรงที่มีเมลจากเพื่อนของนางเอกส่งมาให้เขา แต่เพื่อนนางเอกก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ส่ง ส่วนเรื่องของขวัญกล่องนั้นก็น่าจะเป็นเพื่อนของนางเอกลืมเอาไว้ และพระเอกก็เดาว่าคนที่เพื่อนของนางเอกอยากจะให้ ก็คือผู้ชายที่ชื่อ W ที่เขียนไว้บนหน้ากล่องนั่นต่างหาก พอรู้แบบนั้นนางเอกก็เริ่มไม่แน่ใจว่า W ที่ว่าจะใช่คนที่เคยตามตื้อเพื่อนของเธอหรือเปล่า ว่าแล้วนางเอกก็ขอร้องให้พระเอกช่วยสะกดจิตเธอ เผื่อจะมีเรื่องของผู้ชายคนนี้ในความทรงจำของเธอบ้าง เมื่อขอร้องไม่ได้ผล นางเอกก็เริ่มขู่ ถ้าเขาไม่ยอมเธอก็จะยิ่งตื้อเขาให้ถึงที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้พระเอกยอมใจอ่อนก็เพราะคำว่าเพื่อน ที่นางเอกพูดถึงเหยียนลั่ว และมันก็เหมือนกับที่เหยียนลั่วเคยบอกกับเขาว่า เธอมีเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง นั่นก็คือนางเอกนั่นเอง และจากการสะกดจิตก็ทำให้นางเอกเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ในวันที่เธอกับเพื่อนไปเลือกซื้อเสื้อผ้า และยังเห็นในวันที่พวกเธอไปเลือกซื้อหนังสือด้วยกันอีก ส่วนทางพ่อแม่ของนางเอกยังมานั่งเล่นไพ่กันอย่างมีความสุข แต่พอเริ่มรู้ว่าลูกสาวตัวเองหายไปนานก็คิดจะหาคนมาวาดแทน ไม่อย่างนั้นก็ต้องถูกปรับเพราะผิดสัญญา แล้วน้องชายของเหยียนลั่วก็มาได้ยินเข้า เขารู้ว่าพ่อแม่ไม่เคยรักและห่วงพี่สาวของเขา นอกจากต้องการเงินที่พี่หามาเท่านั้น แล้วน้องของเหยียนลั่วก็นึกได้ว่าพี่สาวของเขามีเพื่อนสนิทอีกคน วันต่อมานายยังขอร้องให้เพจช่วยตามหาผู้ชายที่ชื่อ W คนนั้นให้ แต่เรื่องนี้ยังน่าสงสัยทำไมเหยียนลั่วถึงไม่เล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้เพื่อนสนิทอย่างนางเอกฟัง หรือว่าเขาเป็นตัวอันตราย ว่าแล้วเนี่ยก็ไปที่บ้านของเหยียนลั่วอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าระหว่างทางมีคนตามเธอมา ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องย่อตอนที่1เรื่องราวน่าจะมีความซับซ้อนไปกับความรักและอะไรบางอย่าง น่าดูทั้งเนื้อเรื่องและพระเอก เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ